พื้นที่นาข้าวประมาณสองไร่ของนายสมชายแสงแก้ววัยหกสิบเจ็ดปีชาวบ้านวังฉำฉาตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกถูกแปลงสภาพเป็นแปลงผักบุ้งแก้วมานานร่วมสองปีแล้วค่ะเพราะว่าสู้กับราคาข้าวที่ตกต่ำจนขาดทุนต่อไปอีกไม่ไหวแล้วโดยเลือกปลูกผักบุ้งเพราะเห็นว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายโตเร็วใช้น้ำน้อยและโรคหรือว่าศัตรูพืชก็ไม่ค่อยมี
โอ้
ในแต่ละวันลุงสมชายจะลุกขึ้นมาเก็บผักบุ้งตั้งแต่ตีสี่โดยจะเลือกเก็บยอดผักบุ้งที่ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปและแต่ละวันก็จะเก็บผักบุ้งตามแรงกำลังที่มีเพราะว่าจะนำไปขายเองที่ตลาดไม่ได้ส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าวันไหนขยันและมีแรงมากก็จะเก็บได้เยอะ
ถ้าเป็นข้าวเปลือกนี่รอสามเดือน
จากนั้นก็จะนำไปมัดเป็นกำซึ่งมีจำนวนมากพอที่จะนำไปทำเป็นแกงส้มหรือว่าแกงเทโพได้ประมาณหนึ่งหม้อและขายเพียงกำละห้าบาทเท่านั้นค่ะทำให้มีรายได้เข้ามาทุกวันต่างจากการทำนาปลูกข้าวที่แม้จะได้เงินก้อนโตแต่เมื่อหักต้นทุนต่างๆและเปรียบเทียบกับการปลูกผักบุ้งแล้วผักบุ้งทำเงินได้ดีกว่าแถมยังมีต้นทุนต่ำกว่าอีกด้วยค่ะ
อันนี้ก็เอาไปทำอะไรกินเนี่ยอร่อยผักบุ้ง อืม
เฉพาะค่าเม็ด ค่าเม็ดก็ประมาณสี่ห้าร้อยห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อย แต่เก็บขายได้
ทุกวัน
ทุกวัน ถึงครึ่งปีไหม ได้สักกี่เดือน
รุ่นรุ่นหนึ่งอ่ะรุ่นหนึ่งก็ประมาณสองเดือน
สองเดือน
สองเดือนแล้วก็โละยำใหม่ปลูกใหม่อีกที
อืม อืม
อย่างนั้นนะ
แต่ไอ้ห้าร้อยเนี่ยก็ซื้อมาครั้งเดียวยังไม่ได้ซื้ออีกเลยใช่ไหม
ไม่ตื้อแหละ
ซื้อครั้งเดียวเลย
อ่า <laughs> ลงทุนหน่อยเดียว
<laughs>
สำหรับปุ๋ยบำรุงต้นผักบุ้งลุงสมชายก็จะทำใช้เองช่วยประหยัดต้นทุนไปได้มากและในพื้นที่สองไร่ลุงสมชายจะแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆเพื่อจะได้ปลูกผักบุ้งไล่รุ่นกันจะได้มีผักบุ้งไว้ขายได้ตลอดปีค่ะ